เรื่องจริงผ่านจอ
จากหมอศัลยกรรมสู่นักเดินทางรอบโลก นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะหรือหมอสองที่เกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งในต่างแดนจากเหตุการณ์ถูกจับตัวเรียกค่าไถ่ครับ
อันนี้เป็นฝันร้ายที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ ตอนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเราคิดเลยว่า พยายามทำสมาธิพยายามตั้งสติแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย ใช้คำว่าเราต้องมีความหวัง เรากำลังจะเดินทางไปที่ ชายแดนมาลีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เตรียมตัวนะครับเพื่อจะข้ามชายแดนนะฮะแล้วก็ไปที่เมืองเจเน่นะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าเวลาอำนวยเราจะยาวไปถึงบามาโกเมืองหลวงของประเทศมาลีครับติดตามต่อครับรถมาแล้วครับ เบื้องหลังผมเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่เที่ยวแบบหนักๆเลยนะฮะเป็น passion ของผมเลยนะครับผมก็อยู่ในกลุ่มของคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่หนักๆในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เผอิญเราต้องเก็บประเทศนั่นคือต้องการไปให้ครบทุกประเทศในโลกนะครับดังนั้นประเทศหลังๆที่ผมไปเนี่ยมันก็จะเป็นประเทศที่ดูเหมือนคนไม่ค่อยไปกันนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นประเทศมาลีนะฮะที่เกิดปัญหาเพราะว่าประเทศนี้เองเนี่ย เขาจะมีปัญหาภายในเขาเรื่องของผู้ก่อการร้ายเรื่องของลักพาตัวจริงๆมันไม่ได้มีประเทศนี้ประเทศเดียว มีหลายๆประเทศเลยในโลกนี้ที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เผอิญผมได้ไปประเทศนี้และเกิดปัญหานิดหน่อยในเรื่องของการจัดการของบริษัททัวร์ที่เขาอาจจะไม่ระมัดระวังมากพอนะครับก็เลยระหว่างการเดินทางผมก็ถูกลักพาตัวไปทำให้ ไปถูกจับตัวอยู่ถึง25 วัน ตัวเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ศึกษานะครับเพราะเราไม่มีเวลาไปทำเราวันๆเรามีแต่ผ่าตัดนะครับก็เลยไม่ได้ศึกษาผมจะศึกษาก็แค่ว่า ตอนที่ผมจะไปละประเทศนี้มันมีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง ชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงเพื่อเอามาเก็บเข้าไปในหมอสองท่องโลกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องความปลอดภัยเราก็ดูน้อยไปนิดนึงนะฮะเป็นความประมาทของเราเองด้วยครับ
และนี่เป็นภาพแรกหลังจากที่หมอสองได้รับอิสรภาพ มุมมองการเที่ยวรอบโลกจะเปลี่ยนไปไหม กับบทเรียนเฉียดตายในครั้งนี้
Yes, Inch'Allah, on va retourner à la maison en bonne santé.
ตอนนี้เราเริ่มเห็นถนนที่เป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์เริ่มกลับคืนมานะครับ ตอนนี้รู้สึกใจชื้นขึ้นมาเยอะแล้วครับ3 สัปดาห์กว่าๆครับ ลุยต่อครับ
สำหรับว่าหลังจากที่เกิดเหตุแบบถูกลักพาตัวนะครับมุมมองชีวิตผมเปลี่ยนไปไหมเนี่ยในเรื่องการท่องเที่ยวยังไม่เปลี่ยนนะฮะยังชอบท่องเที่ยวเหมือนเดิมยังไงก็ยังอยากไปยังไงก็ยังอยากออกไป เปิดโลกภายนอกนะครับอาจจะท่องเที่ยวเมืองไทยก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้ยังชอบอยู่แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือความระมัดระวังตัวเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะไม่ประมาทกับอะไรอีกเลยเพราะว่าการท่องเที่ยวบางทีเนี่ยเราไปหาความสุขแต่เราอาจจะได้ความทุกข์กลับมา
ยังเหลืออีก2ประเทศในแอฟริกานะครับเนี่ยฮะนั่นนี่คือทวีปแอฟริกานะครับเนี่ยผมไปเที่ยวมาหมดครบทุกประเทศแล้วฮะแล้วก็ได้ที่ผมบอกค้าง2ประเทศเนี่ยแอฟริกาตะวันตกนั่นคือเนี่ยเล็กๆตรงนี้ฮะนี่คือ Equatorial Guinea นะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะ Sao Tome and Principe นะฮะอยู่ตรงนี้เป็นเกาะเล็กๆนะฮะ1 2 3ก็คือนี่ครับ North Korea เกาหลีเหนือ
ก็เหลืออีก3ประเทศเท่านั้นที่จะทำให้ความฝันของหมอสองเป็นความจริงเป็นนักเดินทางรอบโลกตัวจริง กว่า 20 ปีหมอสองหาเวลาว่างเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เจอทั้งผู้คนแปลกใหม่ภาษาวัฒนธรรมที่หลากหลายธรรมชาติที่งดงามที่ไร้การปรุงแต่ง และบางสถานที่ก็ยังเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเขาเองเข้าใกล้กับภัยอันตรายอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมไปดำน้ำโดยบังเอิญนะฮะโดยบังเอิญเนี่ยจริงๆเนี่ยผมไปถึงปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เรามีเวลา3วัน เราจะต้องรอบินออกแล้วก็เที่ยวทั้งเกาะวนอยู่ก็ชิลนะครับก็ไปขับรถวนรอบเกาะรอบเกาะจริงๆก็ครึ่งวันก็จบแหละ แล้วก็อ่ะไหนๆมีเวลาเหลือผมก็เลยไปดำน้ำในวันที่2เพราะเราต้องบินวันที่2เนี่ยปรากฏว่าเราไปปุ๊บ ไซต์ที่เขาจะพาไปดำเนี่ย มันบอกว่าเอ้ยวันนี้คลื่นเยอะงั้นเราไปอีกฝั่งแล้วกัน แล้วก็โอเคไปอีกฝั่งหนึ่งพอไปอีกฝั่งปุ๊บอ้อมมาปุ๊บอันนี้มันชื่อว่า Snakely Lake เขาบอกในนี้มันมีงูนะอะไรเงี้ยงูแต่ว่าปลอดภัยไหมเขาก็บอกว่าเขาดำน้ำมาอยู่ที่นี่มาเป็น 10-20 ปีมันไม่เคยกัดคน
ก่อนที่จะลงดำน้ำหมอสองรู้สึกถึงความมั่นใจในความปลอดภัยจากข้อมูลของผู้มีประสบการณ์มาก่อนจึงทำให้เขากล้าที่จะลงไปสัมผัสกับโลกใต้น้ำของทะเลแปซิฟิก และถ้าโชคดีก็อาจจะได้พบเจอกับสัตว์แปลกๆ และขณะที่กำลังดำน้ำอยู่เขาก็ได้เจอกับงูทะเลที่ไม่ใช่งูทะเลธรรมดาแต่มันคืองูพิษ พิษของงูชนิดนี้มีความร้ายแรงมากกว่างูจงอางถึง10 เท่า
พอเห็นปุ๊บโอ้ผมตกใจมากเสร็จแล้วปุ๊บผมก็เลยรีบเอากล้อง GoPro ที่ผมถือเนี่ยไปให้ ครูดำน้ำแล้วผมก็ดำอ้อมกลับไปอยู่ข้างหลังแล้วไปนั่งท่ามกลางงูให้เขาถ่ายก็ได้เป็นภาพ ที่เรียกว่า Amazing ผมเชื่อว่า คนไม่มีใครเคยดำน้ำแล้วเจองูเยอะเท่าผมขนาดนี้มาก่อนเพลินวันนั้นเป็นวันที่งูมาชุมนุมกันพอดีตรงนั้นน่ะก็งูเยอะอยู่แล้วแล้วมันดันมาชุมนุมกันพอดีขนาดครูที่สอนดำน้ำตรงนั้นเขายังบอกว่าเดี๋ยวเขาขอคลิปผมด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่จังหวะเยอะแล้วก็จริงๆงูตรงนั้นก็เยอะอยู่แล้วครับเราดำไปแป๊บนึงก็เจองูเต็มไปหมดเป็นแหล่งงูเลยครับก็ไม่น่าเชื่อว่าประเทศเล็กๆอย่างนิวเวย์อย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่ Amazing แบบ
งูชนิดนี้ในนิวเวเรียกกันว่าคาทูลีหรืองูทะเลหางแบนเป็นสายพันธุ์ของงูทะเลมีพิษที่สามารถพบได้ในเฉพาะน่านน้ำของประเทศนิวเวหมู่เกาะแปซิฟิกเท่านั้นและประสบการณ์ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนชั้นดีให้กับหมอสองอีกครั้งหนึ่ง
การได้ไปเที่ยวแบบนี้ก็เลยเป็น passion ของผมมากเป็นความสุขมากๆที่ได้ทำแล้วก็ตอนนี้ผมก็เที่ยวมาเกือบจะครบทุกประเทศในโลกแล้วเนี่ยก็เหลืออีกแค่3ประเทศซึ่งก็อีกไม่นานก็น่าจะได้เที่ยวครบทุกประเทศในโลกมันก็รู้สึกว่าเราก็เป็นความสุขของเรามันก็เป็นความสำเร็จอันนึงของเราที่ได้ทำตามเป้าหมายที่เราต้องการ
หน้าก็เยอะนะฮะแต่ว่าพื้นค่อนข้างจะสกปรกหน่อยนะเราก็จะเห็นนะฮะ
สัปดาห์หน้าจะตามหมอสองไปท่องโลกกันต่อครับ จะพาไปดูภูมิประเทศแปลกๆที่เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติและเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่นรก จะมีประสบการณ์สุดตื่นเต้นภาพจะสวยงามมีความอันตรายแบบไม่คาดคิดและการเดินทางที่แสนลำบากเกิดขึ้นอีกหรือไม่ติดตามชมสัปดาห์หน้าครับ เรื่องจริงผ่านจอ